ตัวนี้นี่จิ้นหานะครับนี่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 างวนี้ทานี่ตังบัวนี่นี่เขาจะตัวนี้นี่ดังโอเคครบ

ไปสะดุดนะครับไปสะดุดไม่หมันกัจขึ้นดี่ค่ป่ะไม่เกี่ยวสพะะะัพความหลัวครับ ขาบนะครับเหียงข้างขาจับเราตจับอยู่หมดกงนี้จับเาจับ เปไปทางานหรือว่าไปหากันทีเอยากมันาดคจมนอยากตัสาคือัไม่ตัสนนี้เดีนเด้อยังบอกกันตีนะครับอทหาจะลืมกันนะขังการลืมเขาไปไปหาเานจัก จองพัฒนาตีรับเป็นวิญญาณมันเป็นซ้ิ้นบอลที่นั่เลยจับเราครตอยู่นะครอยู่ครับผมว่าจับเราเขาเติมแล้วอี่ยงสูงอู๋ยางสูงก่อนเรายางสูงต่างคนด้วยป้อเนียวป้อเหนียวเฮ้ยว่าเขาจมาตีองไรเนี่ย มันหางมันมันมีหงหาหางมันมีหางกอย่มันตัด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 ตดหางมันเป็นไงไอส่วนตัมัแ่ไม่ใส่วนหาง่เห็นมขงอ่จีท่านก็มาทำมั่านม่าทำ่กมาทดแห้มันงแหงก่่ตตัดาบ่แ่นอนครับตัดาง อ๋อนี้น่นี่นี่นันนีันี่นนี่น่นี่นีนี่่นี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 ่่นี่นี่นีนี่นีนีี่น่นีนี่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 นีนี่นี่นี่นีนี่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 นนี่นี่นี่นีนี่นนี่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 นีนี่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 ี่นี่นี่นี่่นนี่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 นี

แล้วอยู you ่สัทีพัแล้วเท่าไรรยรยส่บสงได้ยกว่าเจ้าเจ้าิบล้วอรีนแล้อ้สูงอ๋อเขาจเเอาตนครับเจ้าเเพราะว่ามันมีหางยมีหางเาเอาตน่ะเเล่เลเราสูง

สามบัว0ยนะสี่สิบบาสไปแล้วพูดชี้ชนะสบายมากสงบายมากพ้ะยสิบเ้ยัดไปยี่บาทไปเอ้าวันกาก็่งเา่ยางสูงไเือสูเลยหนอยว่างก็ว่างก็บันั่นกันได้ลูกคน อันนี้ผมผมอง้ยครับจะอนม้ผมมาจไปสสิบ้าเล้วทางกับอันนั้นอ่วนาไปมนคับสี่สิบาไปอนักส่วนส่วนส่วนมันส่วนมันขาเห็นอยู่ต้นนั่นน่ี่อปลายลเห็นบอลันส่วนที่มันพาไปไ่ไก่ไกไิ่ไก่ไก่ไก่ เอาไม่ปงเจ้าไปยี่สิบนาีแคได้เพื่อนพวกที่ท้งไป